SLR สงสัยได้ยกมาทางแคนนะอย่างเงี้ยพี่เอ็มไม่ไหวกับเราหรอก
เฮ้ยไอโอ้โหเฮ้ย ไอไฮมานี่มันเพิ่ง
นี่ถ้าสูว่าแพ้อีกนี่คือเขาต้องแบบเฟ้นหาแบบว่าตัวตึงในแคนเขาแล้วนะทีเนี้ย
ใช่ในโลกเลยดีกว่า
ยื้อจัดอ่ะ
เออเราสามารถเดิมพันได้ป่าวว่าแพ้ยุบแคนอะไรเงี้ย
โอ้โ
เออ
เฮ้ยเกินไป
ห
อ๋อเหรอ
พอเขา
แล้วแจ็คมา
เฮ้ยมาแล้ว
มามามา
แจ็คมา
เฮ้ยมาแล้ว
มามามา
ลุย
เอาเลย
ขออนุญาตเฉิดฉายนะครับน้อง
อ๋อพี่ โก้ว่าพี่เอ็มเอา
คนดูก็พิมพ์พี่ผมไม่ว่าพี่เอ็มหรอกผมไม่หมิ่นพี่เอ็มหรอก
เอาแล้วกดผิดแม่งไปกดไอ้นี่หน้านี่หาย
เฮ้ยชิบหายแล้วผมไปซื้อ MP5 ไม่มีไอ้บอมีตังค์เหลือปะครับ
ก็
ไม่เป็นไรพี่
ห้าเหมือนกันไม่เป็นไรพี่รอปาดเอา
เราครบเราครบ
โอเคโอเคผมโค้ชผมตัวครบชั้นดี
ได้ไหมได้ยังได้ยังได้ยัง
ยังพี่
อันนี้นี่
ขออนุญาตสี่หัวเลยแล้วกันเนาะ
ผมครับผมครับ
มันไม่ยอมบุกกูบุกเองแล้วกันไอ้ควาย
เออ เย่เย่ผมเข้าใจแล้วมันไม่บุกพี่พี่ยิงโคตรคมเลย
อ๋อมันดักมันดัก เฮ้ยมันเอาจริงมันเล่นแผนตึงว่ะเฮ้ยมันไม่ชาร์จแล้วว่ะมันของเจอของจริงอะไรอย่างงี้
ไอ้กลางจอกกลางจอกกลาง
นี่ไม่มีอ่ะมันตายวอลหรอก
อยู่
โอ้โหไม่ปิดไอ้วอล
ตัวหลังสองตัวพี่หมูสองตัว
น้อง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 
โก้โก้โก้ช่วยหน่อยโก้
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากซิยู
อุ้ยเฮ้ยกูดาว
มามามาพี่แจ็ค
ไม่ได้พี่หมูตัวลงมาข้างล่างพี่เอาไปเติมแล้วพี่หมู
แป๊บแป๊บแป๊บน้องอุ้ย
อุ้ย
มันไม่มีเคลลี่อ่ะมันออกสตาร์ทช้าไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนพี่เอ็ม
กูบอกแล้วก็ต้องมีเคลลี่
มันไม่มีเคลลี่แล้วมันออกสตาร์ทช้าทุกคนมันวิ่งช้า
เฮ้ยมันจะไปชุบเพื่อนมันจะไปชุบเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนมาตาย
ตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยอุ้ยวงแรงพี่เอ็มวงแรงใจเย็นเด้อ
อุ้ยอุ้ยโดนไป60โดนไป60
แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่
โก้ระวังซ้ายโก้ ไอ้เสื้อขาวยังไม่ตายเสื้อขาวมาแล้วมันมาแล้วมันมีปืนลูด ไอ้เสื้อดำมีเกลียวด้วย
พี่เอ็มไอวอลออกหน่อยพี่เอ็มผมออกไม่ได้
ได้ยังได้ยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโก้มันออกไปแล้วพี่เอ็มพี่เอ็มครบเลยปับปับสวยพี่เอ็มสวย
เฮ้
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
เก้ แดงแป๊ดมาราชาแดงแป๊ดมาว่ายังไงยังไงโจบาลากีคอไปพี่ชายปาดตัวจังหวะนี้ไม่โดนปาดควายทีหนึ่งยิงดิ
แทบ สวย ไอ้90 90 90 แรงมากแรงมาก
เฮ้ยโดนหัวแล้วเฮ้ยโดนหัวไม่ตาย โดนหัวไม่ตาย
ตายได้ไงวะหัวอะไรพี่
ไอ้โดนอีกหนึ่งโดนอีกหนึ่งพี่เอ็มโดนอีกหนึ่งแล้วพี่มุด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 
หัวเก่าหรือเปล่า
มาดิ
เฮ้ย
อะไรอ่ะโดนหัวไม่ตายอ่ะ โดนหัวไม่ตายอ่ะพี่เน็ก
อะไรวะราชาแดงแป๊ดยิง
โอ้โดนหัวไม่ตายอ่ะ
ราชาแดงแป๊ดยิงแต่ขาขาคนดู
ยิงตีนมันเลย
ไม่พี่เราเล่นแต่ดีเสือกันปะเรา
นะ
ดีเสือกันหมดเลยไหม
ไม่ไหวไม่ไหวถ่ายไฮไลท์นี่ตาลายตายห่าเลย
เออพี่เอ็มเราสองคนสายบูอยู่ละ น็อก
หน้ามึงมีตัวนึงสิยู
อุ้ยขวาขวาขวาพี่เอ็มทำด้วย
สองตัวสองตัว
First blood.
หัวแตกแตกแตก
สวยมาดิ
ไม่เจอของจริงไปไงล่ะน้อง
แดงแป๊ดหนึ่งแดงแป๊ดหนึ่ง
อยู่ด้านหลังด้านหลัง
โอ้โห
มาดิ
เรียบร้อย
มาดิครับมาดิ
เฮ้ย
อันตรายจัด
รู้สึกเหมือนเฮ้ยช่องผมบอกว่าให้ต่อให้เขาไปให้ผมเป็นคนพากเอาอะไรเงี้ย
ได้
แหมพี่เอ็ม
ไปเลย
เก็บแล้วโดนหัวไปหนึ่ง
ขึ้นไงมาพี่
เนี่ยพี่ต้องขึ้นกระโดดผมก่อน แล้วก็กระโดดขึ้นตรงนั้นละ
เฮ้ยมันติดไอเนี่ยติดหลังคาไม่ขึ้นแม่งแล้วพี่ไปช่วยเพื่อนเถอะไปเพื่อนจะตาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยลูกซองชาร์จ
เฮ้ยบอลกินมึงจะแจกคิวดิ
แจกคิวอะไรล่ะกูโดนลูกซองชาร์จโอ้ เกินไป มาได้ผมนัดเดียวเลย
โอ้ไม่โดน
กวาดตัวอย่างเดียวเลย
เนี่ย เล็กซับตัว โอ้ยแล้ววงยังแรงเรียบร้อย
โอ้ยตรงนี้มันมาชุบเพื่อนไอ้เสื้อขาวอ่ะ
พีเอ็มดีเสิร์ตพอแล้วพีเอ็มเอา
มา
เอา มันไม่เลย
เฮ้ย
ปวดแม่งมาชุบเพื่อนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคเจเอาจัด
เรา ได้แล้วโก้
เคเจรับจบ
มันให้เม็ดเดียวเลยอ่ะ
เอ้ยมาอยู
โก้เติมยาได้โก้
่
เดี๋ยวแรกก่อน2-1หมูหมูก็หมูหมู
เฮ้ยมันจะปีนไอ้ที่เหลี่ยมเยอะไอ้เสื้อขาวเนี่ย
อุ้ยมันเจาะ
มาล็อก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 
ไอ้ลีหนึ่งรอบแล้วจัดให้แดงแป๊ดไปนิดน้องโชว์ไปดิ
เฮ้ย เดี๋ยวนะไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อ
เล่นแบบพี่เล่นแบบที่พี่
ซ้าย
ขาวมันเอาตะ
สองน้องเล่นแบบที่พี่สองน้อง
โอ้โ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้
ห
ไอ้เสื้อขาวมันเอา
ยังไม่ทันได้ตั้งเลย
ย
อ๋อไม่ใช่สกายเลอร์อ๋อ skill อะไรของมันวะเนี่ยไอ้เหี้ย เติมยาเร็วมานึกว่ามันเล่นสกายเลอร์แต่เล่นขาว
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
โอ้แม่งเล่นซองชาร์จว่ะแม่ง โอ้โหซองชาร์จกูจะทำยังไงให้ยิงมันได้วะ สวยก็
น้องกูหลอกไม่พักเลยว่ะ
ไอ้โก้ไอ้วอไอ้วอโก้ไอ้วอไอ้วอขังโอ้โหหน้าขังว่ะสวย
มาดิ
สวยครับสวย
การยิงหัว 65% นะครับ
โอ้ซองชาร์จแม่
ครบยับไอ้เหี้ย
งชาร์จกูตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
บ็อกสกินเกม 2 ครบอย่างเดียวเลย
ไม่พี่ผมอะไรชุบพี่แล้วพี่ ตัวมันมา
ถ้าเราอยากเล่นต่อเราพอเราหกแล้วเราก็ยอมแพ้นะ
เฮ้ยเกินไป
<laughs> เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากพีเอ็ม
โอ้โหไม่เข้าเลย
โอ้เอซีดเอซีดเอซีดอีกแล้ว
โอ้โห ไม่งไม่พักเลย
โอ้ยแม่งออกมาปาดกูอีกแล้ว
ว่ามันปีน
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วตรงเนี้ย
เอา
สวยสวย
โดนไม่ต้อง
เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับซียู
สวย
ซียูมันยิงก
สวย
ู
จุบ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  นิดเดียว ไอโก้แบบนี้แหละกูเล่นแบบนี้แหละกูแล้วกูโดนลูดอย่างนี้แหละ
โอ้เจ็บมากเจ็บมากโดนหัวโดนหัวพี่แดกพี่หมู
นั่นไง นั่นไง
เล่นกูเลยน้องมันเม็ดเดียวพอกูให้ไม่โดนปั๊บกูขังปั๊บมันก็ลูดกูเลย
เจ็บมาก สวย มันโดนหัวแต่ไม่ตายพี่เอ็มเห็นไปอีกตัว
แบบเดียวกันเลยแม่ง
เอาไงพี่ถ้าเราอยากเล่นอีกเกมหรือเปล่าถ้าอยากเล่นอีกเกมเราก็ต้องให้เขานะเกมเนี้ย
ฉายเลยแล้วกัน แล้วก็ไปหกก่อนแล้วเราก็ทำทรงแบบแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้หยามเกิน
ได้ พี่บอกมาพี่เอ็ม
เว้ยตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งตัวที่สองตัวสามตัวพี่เจ็บจัดสองตัวเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โอ้ยแม่งชุบกันว่ะชุบกันหนึ่งชุบกันหนึ่ง ข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยออกมาละ
อุ้ย เชื่อ อุ้ยเอา
เรียบร้
มาสอนโถ่เอ้ยมาสอนอ่ะ
อย เยี่ยมหลังเยี่ยมหลัง
โอ้มันชุบกันว่ะโอ้ผมน่าซ้ำมันก่อนว่ะ
เดี๋ยวไอ้บอ
อ้าวอ้าวซียูกู
แต่อยู่แต่อยู่
โอ้
ข้างไหนข้างไหนพี่ข้างไหนนี่ข้างไหนนี่
ไหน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 
ไม่ได้
นี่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 
ไม่รู้เหรอ
อ้าว
เฮ้ยโอ้โห
มาดิ
อะไรวะมันรีบออกจากวะแม่งเอ้ย
สวย ชิวเกิน
ว่า
ผมหาคนไม่เจอ
จะแกล้งมันขังมันไว้ซะหน่อย
<laughs> อุ้ยไปโดนหัวได้ไงวะ
เหมือนมันยิงโดนยากกว่าพี่เอ็ม ไปไหนหมดวะ เดินจนหลอนแล้วเนี่ย แต่
ทำไมเขาไปนัวกันฝั่งนู้นหมดแล้วกูยังไม่เจอใครเลยว่าฝั่งเนี้ย <laughs> ไม่เจอใครเลยว่า boxskin อ่ะ แม่
เรียบร้อย
หม ดแล้วไอ้เหี้ย
ชิวเกิน
เราเอายังไง
คืออะไรอ่ะ
เอ้าแล้วกูไปเติมยา200มันยังอีกเกมนึงยังไม่จบแมตช์โอ้โหยา 200 กูหมดเลย
เอาไงอะ เอายังไงอะ
เอายังไงยังไง
ทีนี้เอายังไงอะ แพ้วะล่ะแพ้วะล่ะ
เราจะ
มันยังไงอ่ะมัน2
แพ้ดีกว่า
ใน 3เหรอ
ใช
ใช่ใช่
่
ไม่สองในสามแล้วไปเจอคู่อื่นหรือเปล่า
จะเอาต่อเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องให้เกียรติเขาบ้างดีแล้วไปโหไปแกล้งเขาไม่ดีเอาจบจบก็จบไปเลย
ไม่เรา จบเลยมันก็คือ
ไม่ไปทีละคนไหมล่ะพี่1-4ทีละคนไหมล่ะใครจะไปก่อนเนาะ
เฮ้ยเอาดิ
เออไป 1-4 เลยเหรอวะ
กูไปคนแรกเลยนะ
เอาพี่เอ็มไปพี่เอ็มไปพี่เอ็มไป
เนี่ยเอาไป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 งั้นอ่ะ
โอเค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 
แหมแดงแป๊ดราชาแดงแป๊ดจะประกาศศักดาว่ะ1-4จังหวะนี้
ไงมาแล้วมาแล้วพี่เอ็มมาแล้วพี่เอ็มใส่แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
เฮ้ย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 
เอาดิเอาดิเอาดิซียูเอา
แล้วเว้ยหนึ่งแล้วเว้ย
เฮ้ยเอาหนึ่งว่ะเอาหนึ่งว่ะยังไง
ดิ
มาแล้วเว้ย
เฮ้ยยังไงเอ็มพียังไงเอ็มพีจังหวะนี้
ยังไงไหวหรือเปล่าพี่จะไหวหรือเปล่าจังหวะนี้
ไหวพี่
เอ็มพีโอ
เรียบร้อ้ย
ไปซียูซียูไปซียู เอาละครับจังหวะนี้ครับซียูครับ
โอ้ยซียูกดบทแม็กเลยอะ
ไม่ตายอ่ะพี่เอ็มเนาะ
เอาพี่หมูแล้วเราเกี่ยวอะไรอ่ะพี่หมู
ไม่ตาย
เออเกี่ยวอะไรอ่ะ
เราเกี่ยวอะไรอ่ะ เฮ้ยซียู
พี่โย
เปลี่ยนรีแม็กก่อนก็ได้ซียู
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เยอะแม็กเยอะโทษที
<laughs> ยังไงครับเอาดิ
สวยปะ มาดิมาดิมาดิเจอซียูไปเป็นไงมาดิเอาหนึ่ง
เอ้าไอ้สอง
ไอพี่หมูพี่หมูไปเลยพี่
เฮ้ย
ตัวโอ้
หมู
ไอ้พี่
ย
โอ้โห
โอ้พี่หมูแม่งเก็บจบเร็วจัด
ไอ้เหี้ย มันอยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ยยังไงเอ็มพี
ไป
เข้าหัวไปแล้วก็
เอ็มพี
ไอ้โก้ยอมไอ้โก้
เมื่อกี้เข้าหัวไปแล้วอ่ะ
ไอ้โก้วันจอดโก้วันจอดโก้ต้องวันจอดแน่นอน
ไอ้เหี้ยต้องเหลือโก้แล้วว่ะ
เอ้า
ไม่ไอ้นี่ผมไม่ได้ไปโยนนะพี่เขามาดักตอนไหนผมไม่เห็นอ่ะ
เออ
โอเค
ก็พี่โดดออกไปอ่ะยิงหัวเขาแบบคือมันรอกันอยู่แล้วไง
เอาใครจะไปโชว์ก่อนเลยเอาพี่หมูลุย
ไอ้ผมขอก่อนแล้วกัน
เอาไปดิไปก่อนเลยพี่หมูไปเลย
ขออนุญาตส่องพี่หมูนะ
แสดงว่าไม่แสดงไม่รู้จักหมูสองวินะเนี่ย
เฮ้ย
เอาถูกว่า
ไปซียูไปซียู
จริงว่ะดูจริง
ดูเหรอ
เฮ้ยใครบอกว่าเมื่อกี้
โอเค
เนี่ยเราหมิ่นไงเห็นปะ
ลุงพี่เด็กลุยพี่เด็กลุยพี่เด็กลุย เอาแล้วซียูลุยอะ
โอ้ไม่ต่างกับกูเลยเว้น
เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะโอ้โหยิงเข้าหัวไปแล้วแต่มันไม่
ไม่ต่างไม่
ไป
ตาย
ต่างไม่ต่าง
ไปไปพี่เอ็มไปพี่เอ็มไป
ยิงเข้าหัวแต่มันไม่ตายอ่ะอะไรวะ
อะไรพี่เอ็มโชว์พี่เอ็มโชว์หน่อย
โอ
เรียบร้อย
้มาเจอเทพเจ้ายิงหัวนี่เทพเจ้าราชาเทราชายิง
ขวา เฮ้ยขวาแล้วโก้เออ
one shot ด้วยเป็นไงเอาเป็นไงครับ
เอา เอาบันช็อตมาเน็ตโก้
โอ้แม่งเลยโอเคพี่
เกดูเจเอาสุดเกดูเจเอาสุด
ขอตัวละเม็ดขอตัวละเม็ดโอ้โห
อะไรอ่ะแม่งไม่ทันได้ถอยเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวละเม็ดจริงด้วยวะพี่
อะไรอ่ะครับเฮ้ยมาตามศพแล้วเนี่ยมาตามศพแล้วเนี่ย
เอ้ ยตึงเกินตึงเกิน
ทำทรงม้วนม้วนทำทรงม้วน้
เฮ้ยเอ ย
อ่ะเดี๋ยวไปดูพี่แน็กครับพี่แน็กลุยละ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวกูได้ยินเสียง
เฮ้ย
เอาพี่หมูไปพี่หมูไปพี่หมู
แป๊กเดียวแล้วเมื่อกี้มาแล้ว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 
ไอ้เหี้ยมันโปรปะวะ มันโปรปะวะพี่
พี่หมูไป
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ย SMP เล่นแล้วอะอะไรอะ
ไม่ตัวนั้นบอทตัวนั้นบอท
อ๋อรัดคิวเหรอ
ใช่มันเป็นบอทไงมันทำอะไรไม่ได้ตัวนั้นอ่ะมันเดินงองแงงงองแงงงองแงง
โอเคมา
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยมา
มาดิมาดิเฮ้ย
มาดิมาดิบอก
โอ้ยกระสุนโอ้
โอ้
ยได้ไปตัวเดียวเอง
พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็มขอชุบก่อนพี่เอ็มพี่เอ็มไม่เอาชุบพี่เอ็ม
ปล่อยชุบก่อนปล่อยชุบก่อนปล่อยชุบก่อน
พี่เอ็มไม่เอาชุบพี่เอ็ม
โอเคโอเคโอเค
ไปเลย
โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
ไอโก้โชว์เลยโก้เอาให้น้องลุยก่อนเลย
ไอ้ผมเหรอ
พวกสกินไม่ไป
เออ
ได
แถวจังวะ
้
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น เฮ้ยอุ้ยเข้าหัวไม่ตาย
เฮ้ย
ตัว
อ๋อดาวเหรอโอเคโอเค
ลอง
ไอโก้หลังโก้หลัง ข้างเข้าโก้
ไอ้เป็นโก้เขาเอาสุดเกินไอ้นี่แม่งกลัวแล้วเนี่ยไอ้เสื้อขาวอ่ะ
มันไปชุบเพื่อนนะดิ
โอ้ชุบแล้วเอาชุบแล้ว
เฮ้ยอ้าวโอ้เจมส์จับมาเลย
เอา มันชุบอ่ะ ขอหัวนะพี่ไม่เอาตัวนะพี่ขอหัวนะ
หน้าไงมาแล้วเดินหัว
เฮ้ย เอาดิ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยมันจะชุบอย่างเดียวเลยว่ะ
อะไรวะมึงจะทุบอย่างเดียวไม่เกรงใจกูเลยเหรอน้อง
เออชุบอย่างเดียวเนี่ย <laughs> มาดิ
ไม่เกรงใจราชาเหรอ
รู้จักคิงคองป่ะเอามันพี่โอ
เอ้
้
ย
แม่ง
ไอ้
แม่งชุบอย่างเดียวเลยอ่ะ
ชุบอย่างเดียวเลย
เออ
แอกว่ะมันแอกว่ะมันแอกว่ะ
เฮ้ยแอคเฉยว่ะ
ไอ้แจ็คมึงแอ๊กเหรอไอ้แจ็คมึงโดนมึงโดนมึงโดน
เอาเจ็บละ
ไปแล้วไอ้หายไปครึ่งหลอดแล้ว
อ้าวไปครึ่งหลอดแล้วครับยังไงครับผมอ้าวไปละ
เฮ้ยไอหัวขาวดาวหัวขาวดาวมันลุ้มอ่ะมันลุ้มอ่ะแม่ง
โอ้ พี่เอ็ม
โอ
เห็นไอ้แจ็คป่ะมันเป็นตั้งชุบอ้าว
้
ไอ้เหี้ย
ไอ้โก้ปะ
กูก็ยิงหัวมันนะทำไมมันถึงได้ผมวะ พี่มันโกง
มันหลายตัวไงมันหลายปืนมันหลายปืน
ไอ้เหี้ยไม่
เฮ้ย
คือหัวเท่ากันเลยเมื่อกี้อะ
เฮ้ยอะไรอ่ะปืนอะไรปืนพกเฉย
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูออกไป2วิตายอะไร
โอ้เจมปืนพกเฉย
ไปแถวที่หมายเลยว่ะ boxskin อะ
เฮ้ยมีตัวหน้าตัวหลังเวอร์เกิน
เฮ้ยยิงหน้าดาวหลัง
เว้ยหลังเข้าโก้หลังอู้เฮ้ยหัวแตกไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วว่ะโอ้ยเกินไป
เหลือตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
ไม่ไหวอะเคโนเจอยู่ละ
เฮ้ยหัวว่ะ
เฮ้ยไงซูมด้วยอย่างนี้
โอ้
เอาโคเบาน้อง
เป็นไงเป็นไง
มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว ยังไงตัวสุดท้ายไอ้ตัวนี้ไม่มีหมวกไอ้ตัวนี้ไม่มีหมวกถอดหมวกให้มันให้ละโก้บัตรจัดโก้ปังไม่โดนจังหวะนี้ปังเฮ้ยพี่ไม่เหมือนที่พี่สอนดีน้องเอาหน่อย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ทุบเหรอ
ชุบอีกแล้ว
เยี่ยมพี่
ไอ้นี่ก็เก่งเหลือเกินไอ้เวนไม่ชุบเพื่อนเก่งนะวะ
เฮ้ยผ่านหัวโอ
โอ้ โอ้ยิงไม่โด้นอ่ะโอ้
หัวจริงด้วยไอ้แต่หัวฝั่งเราอ่ะ
ยิงจังวะ
เอ้าเฮ้ยชุบชุบชุบเราไม่ชุบบ้างล่ะเอาเราไม่ชุบบ้างล่ะ
เดี๋ยวพี่ครับ
เฮ้ยชุบชุบชุบ
มาดิ
เฮ้ยระวังมันเจาะระวังมันเจาะไอ้ระวังมันเจาะไอ้เติมยาโก้เติมยาน้อง
ไม่มีพี่ยาหมดแล้ว
ไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ต้องเป็น FMP แล้วจังหวะนี้ลากหัวไปดาวหนึ่ง
เฮ้ ยเอาว่า
เออยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
เอาเรียนก็เอาเรียนยังไง ยังไง
โอ้ย
นี่ไอ้เสื้อดำไอ้เสื้อดำไอ้แจ็คนี่ไอ้แจ็คไอ้แจ็คเอามานี้เอามานี้
ผมไม่มีเลือด
บีเอ็ม1-1แล้วพี่เอ้ยเล่แจ็คมันแอกแน่พี่
มาโอ้ไล่แจ็คมันมา ไล่แจ็คมันแอคไล่แจ็คมันแอคมันปักธงด้วย
มันแอกอีกแล้ว
เช็คมึงแอคทำไมวะ
มึงเอ็กอีกเหรอเจ๊
มันแอกอีกแล้ว
ผมปล่อยให้มันยิงเฉยเมื่อกี้อะผมพูดแค่นี้แหละ
ไม่ มันชุบกันกี่รอบวะน่ะพี่
เดี๋ยวพี่สุดไอ้ขอแบบไม่หมดตูด
นั่นแหละดิ
ที่ผมยอมไม่ยิงมันนะเมื่อกี้
ออกคนนึงอ่ะ
เออ
ไอ้นั่นออกเฉยเลยไอ้เทตาร่าเทตารี่นี่
เพราะมันไม่สมศักดิ์ศรี มันไม่สมศักดิ์ศรีก็จะบ้าเราชนะ 4-3 อ่ะ
เฮ้ย
ผมว่าแม่งหมั่นเราแล้วอ่ะพี่
จริง
เกมนี้เราต้องยอมมันเชื่อผมดิ และเกมหน้าเราใส่สุดแบบ 7-0
อ่ะถ้างั้นผมขอขึ้นหน้าก่อนละกันนะ
เอาไปพี่หมูไปเลยพี่หมูไปเลย
ผมขอไปดาวผมขอไปดาวก่อน
มันจะแข่งไม่ได้ดิพี่เอ็มฝั่งมันคนไม่ครบแล้ว
ใช่เหรอ
พี่ก็ดูดิมันออกคนนึงแล้วน่ะ
ก็ให้มันแก้ตัวไงเผื่อมันหลุดไง
โอ้ยกูได้ดาวแค่หนึ่งอีกแล้ววู้มาชุบกันอีกแล้ว สวยครับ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 พี่พียูสวยครับเอ้ยพี่พียูชุบผมเหี้ยเกิน
กูเข้ามาช่วยเพื่อนกูแทน กูเข้ามาช่วยเพื่อนกูแทนเอ้ยแล้วเต้นไก่ใส่ด้วยเอ้ยเอ้ย
<laughs> โคตรเกรียนอ่ะ
โอ้ยพี่พียูพี่พียูมาเจ็บแล้วพี่มาเจ็บแล้ว พี่ยูไม่ได้ยิงผม ได้แค่หนึ่งอีกแล้ว
โอ้ย
โกยาโกยาโกยา
จังหวะจะได้สองตัวก็ไม่ได้ว่ะ
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
ผมไปต่อยหัวมันนะ
ไอ้มันชุบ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 
ผมไปต่อยหัวมันนั่นน่ะ
เอ้ยมันชุบมันชุบ
ผมไปต่อยหัวมันน็อกกันน่ะพี่แน็ก
เอาละว่ะโก้เคดูเจกูต่อยหัว
ไม่ผมไม่ฆ่ามันให้มันไปชุบให้มันไปชุบมันจะไปชุบเปล่า
มันชุบมันชุบมันชุบ
ไม่ชุบมันซ้ำพี่ดิ
ไหนอ่ะ
เชื่อผมขออีกเกมหนึ่งครบ1 ชั่วโมงพอดี
จริงครับ
เออขออีกเกมนึง
ที่ไหนวะ
โคตรลากเวลาเลย
เฮ้ยแล้วมันไล่แล้วอ่ะมันไม่อยู่เพื่อนมันแล้วอ่ะ
มันงอแงแล้วมันงอแงแล้วมันไม่เล่นแล้วไม่ชูเพื่อนแล้ว
พอแล้วไม่เล่นแล้ว
เฮียโกรธแล้วโมโหแล้วเนี่ย แล้วพี่โก้ใส่สูทพี่โก้แบบว่ามวยไงมวยวัดดอนไงไอหนุ่มคนนี้
เอเจกูต่อยหัวแล้วล่าสุดอ่ะ ไม่เกินไปหรือเปล่าเอเจ
ไอ้กูต้องฝึกต่อย โอเค
เฮ้ยไม่มีปืนลูกซองอ่ะจะวางเจาะโป
พี่แน็กขอแบบแดงแปดพี่แน็กเอ้ยมันแอคมันหัวเราะเฮ้ยมันแอคใส่ผมอ่ะดูดิ
เฮ้ยมันแดกอีกแล้วมันแดกอีกแล้ว
โอ
เอาแบบแดงแป๊ดเลยเหร้อ
พี่เด็กต้องยอมพี่เด็กยอมเชื่อผมเชื่อผม
ยอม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 นะพี่แน็ก
ยอมรอเกมหน้าเราจับ7-0
จริงครับ
จริงอันนี้จริงอันนี้จริงยอมทำทรงแบบเอ้ยหลุดเหมือนหลุดอ่ะเหมือนหลุดอ่ะ เออทำจริงแบบเออนั่นแหละ
พี่แน็กพี่แน็กพี่แน็กทำทรงเดินออกวงก็ได้พี่แน็กทำทรงแบบเดินเดินโง่ๆอ่ะพี่เดินต๊อกต่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยแค่นี้เขาก็ว่าพี่โก้พอแล้วโก้เอ้ยโอ
<laughs>
เอ้ยเอ้ยตึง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 แย่แย่
้ ท้าตายเลยว่ะแม่งเอ้
โอ้ยตึงเกินตึง
ย
แย่แย่ตึง
เกิน
โอ
เกิน
้
ตึงเกิน
เฮ้ยมาสกอร์ตีตื้นแล้วเนี่ย
ไม่อันนี้เราจะให้จบเกมนี้เลยไหมพี่เอ็มหรือว่าไปรอเกมหน่อย
ไม่เราอีกเกมนึงเชื่อพี่มันครบ1
อ๋อ
ชั่วโมงพอดีเออเราต้องยอมเพจตอนเนี้ยเราทำไงก็ได้เราต้องแพ้มันอ่ะ
ใช่ใช่ ผมขอโอกาสใหม่ได้ไหมพี่
เออ
แม่งเอ้ยฝรั่งมันมาพิมพ์อีโมจิเหมือนมันหมั่นหน้าแล้วอ่ะพี่
มันน่าอยู่แล้วมันน่าอยู่แล้ว
เออเนี่ยเราต้องให้เกียรติเขาพี่เราต้องปิดสกอร์เราแพ้ไม่ได้พี่เอ็มมันเหมือนเรา
เขาบอกเรา toxic อ่ะ
อะไรนะ
ไปแกล้งเขาไอ้เหี้ย
เอาเยอะก็กูอยากเล่นอีกอ่ะ
เรา จริงเราจริงเออเราอยากเล่นอีกเฉย ไอ้โก้ไปยอม
โอเคโอเค
ยอมเหรอ
ยอม ทำทรงแบบสู้ไม่ได้อ่ะ
เออ
อ๋อตก
แล้วเมื่อกี้กูยิงเขาได้ รอบนี้โอ้โห
รอบหน้ามันไม่ชวนมาแล้วนะมันดูทรงแล้ว
ต้อง toxic เต็มระบบไปเลย
เอาเหี้ยยอมเหรอ
ไม่พี่เอาชนะดิเอาพี่ชนะได้ไหมหรอดิพี่แดก
เอาก็พี่เล็กชนะได้ก็ชนะ
พูดอย่างนี้
เอาดิ
เอาถ้าพี่เล็กชนะได้ก็ต้องยอมอ่ะ
โอ้โหเขาพิมพ์ด่าพ่อผมแล้วมั้งนี่พี่แดกด่าพ่อเรากันมั้งกันนี่
โอ้ ย
เขาบอกว่าผมทำผิดโดยการต่อยผมไปต่อยมันตายพี่
ทำผิดอะไรวะ
มันผิดอะไรอ่ะมันผิดอะไรมันไม่ได้ผิดเลย
เออ เออ
ปิดไปเลยโคตรปั่น เล่นหรือแข่งอันนี้เล่นเกมเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอ้
พี่แดก
ต่อยก็ไม่ได้แล้ววะ
ย
เห็นป่ะทีนี้จะเจอของจริงกูพูดแค่นี้แหละ
ใช่
70เดี๋ยวรอบนี้70
ไม่พี่เอ็ม
ขออนุญาต 7-0
คือเมื่อกี้อะที่ผมไปตายบ่อยๆคือ acting ไง
ชอบเสียงไก่
เออใช่เหมือนกันเลย
ใช่จริงพี่
70 70 70จัดให้เขารู้เลยพี่มา
โอเคมา
คนไทย toxic คนไทย toxic แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู